สวัสดีครับ
พวกเรานักแสดงจาก
พวกเรานักแสดงจากบรรยากาศรักเดอะซีรีส์ครับ
ผมบอสชัยกมลรับบทเป็นพายุครับ
ผมโนอึลณัฐรัตน์รับบทเป็นวาเรนครับ
ผมพิวัฒน์ธรรับบทเป็นสกายครับ
ผมฟอร์ดทิติพงศ์รับบทเป็นพระพายครับ
เป็นไงคะวันนี้มาร่วมเดินพรมแดงกับงานละครเวที
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่านี่ถือเป็นครั้งแรกที่พวกผมทั้งสี่คนน่าจะได้มาดูละครเวทีด้วย แล้วก็เป็นงาน่ที่เหมือนเรามาเจอรุ่นพี่นักแสดงคนอื่นชั้นใหญ่ๆที่แบบครั้งแรกเลยรู้สึกว่าตื่นเต้นที่มีโอกาสได้มาเดินครับแล้วก็ได้มาร่วมงานนี้เนาะรู้สึกไงบ้าง
ใช ครับ ใช่ครับ รู้สึก ตัวหดเหลือแค่นี้เลยครับผม <laughs> คนเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ใช
มีแต่แบบโอ้นักแสดงชื่อดังทั้งนั้นเลยครับผม
่
ครับผมก็ต้องขอบคุณอ่าทางผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ที่ได้ชวนพวกเรามารู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยครับ
ใช่ครับ
สี่คนนะคะ
ครั้งแรกทั้งสี่คนเลยครับ เพราะว่าพวกเราไม่เคยมางานแบบนี้กันเลย แล้วก็ละครเวทีก็ไม่เคยดูกัน แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เจอพี่บอยโทนเกียรติด้วย
อืม ใช่ครับ
ถ้าอย่างนั้นแบบตอนที่ยังไม่เคยดูเนี่ยคาดหวังว่าคิดไว้ยังไงว่าละครเวทีจะออกมาเป็นแบบไหนยังไงคะ
เอ่อภาพแรกที่ถ้าถ้าที่ผมนึกน่าจะมีเป็น feel musical เป็นการแสดงที่เหมือนแบบว่าต้องมีเพลงประกอบด้วยน่าจะอลังการอืม
ผมเคยดูแบบแบบเป็นวิดีโอ Phantom of the Opera ครับ ก็เลยแบบเฮ้ยอยากรอดูของไทยเหมือนกันว่าเป็นยังไง
ส่วนผมไม่เคยดูละครเวทีจริงๆจังๆเลย แต่ว่าก็ก็แบบเคยดูผ่านๆมาบ้างแบบตามอินเทอร์เน็ตหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แบบคาดหวังแล้วก็แบบตื่นเต้นมากเลยครับ อยากดูครับผม
ผมคิดว่าสนุกแน่นอนครับผมเพราะว่าดูจากโปสเตอร์แล้วคืองานอลังการมากแล้วก็ยิ่งใหญ่คืออยากดูแล้วอ่ะตอนเนี้ย <laughs> ครับ
เพลงเป็นสายร้องเพลงกันด้วยอย่างเงี้ยเนาะคิดว่าวันหนึ่งตัวเองจะได้ไปยืนอยู่บนเวทีละครเวทีกับเขาบ้างไหมคะ
โห
ถ้ามีโอกาส
ถ้ามีโอกาสต้องซ้อมนะครับ
ใช่
แต่สองคู่นี้น่าน่าน่าจะพร้อมกันมากกว่า
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ใช่ครับฝากด้วยครับ
ถ้าตัวเองได้เล่นละครเวทีนะสองคนเนี้ยคิดว่าถ้าตัวเองได้เล่นเอ่อละครเวทีแบบเนี้ยเป็นบทอะไรยังไง
หุยบทที่คิดเหรอเออส่วนตัวผมอยากเล่นอะไรที่มันตลก comedy เป็น feel เหมือน feel good มากกว่าคนอื่นว่าไง
ก็คงเหมือนกันครับผมก็คงขายขำครับผม เพราะว่า <laughs> ขายหล่อก็คงไม่ไปไม่รอดเท่าไหร่
เอ๊ะขายน่ารักก็ได้เรา
อ่าโอเค
ผมของผมก็เอาไว้แบบเขาเห็นโอกาสเขาเห็นแบบเอ่อ character บางอย่างในตัวผมแล้วกันเพราะผมรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นอ่าบทไหนก็ท้าทายแล้วก็ตื่นเต้นอ่ะ
อืม
มัน
แค่เราแล้วเราแบบได้รับโอกาสเนาะ
ใช่มัน challenge ตัวเองด้วยอ่ะใช่ใช่ครับ
ผมเหรอครับ ผมอยากเล่นบทดราม่าครับรู้สึกว่าการได้ดราม่าในละครเวทีน่าจะสนุกอีกหนึ่งอันใช่
วันนี้คาดหวังกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ก็เอาจริงเห็นพี่ๆนักแสดงทุกคนก็รู้สึกว่าน่าจะเต็มร้อยแล้วครับ ก็รู้สึกว่าเราอยากมาเก็บประสบการณ์ด้วยครับผม
คาดหวังความสนุกครับน่าจะมาแบบครบรสแล้วก็น่าจะมีความเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างที่เราแบบไม่คาดคิดว่าละครเวทีอ่ะน่าจะทำได้แต่นี้เนี่ยมีอืม
ก็คาดหวังมากๆเหมือนกันครับ เพราะว่ามีนักแสดงที่ชอบอยู่ในนี้เหมือนกันครับผม
ก็เหมือนอย่างทุกคนที่พูดมาเลยครับผมก็ <laughs> ทุกคนพูดไปหมดแล้วครับผมก็คาดหวังว่านั่นแหละจะสนุกนะครับผมแล้วก็จะได้รับอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราไม่เคยได้เห็นมาก่อน
พูดถึงละครเวทีแล้วพูดถึงซีรีส์ของเราดีกว่า
อ่า
เลย
อ่า ถึงตอนนี้เท่าไหร่แล้วตอนนี้
อ่าก็
อ่าคืนนี้เป็นตอนที่ตอนที่ห้าแล้วนะครับคืนนี้คืนนี้
ห้าแล้วใช่ครับผมเราก็เดินทางมาเกินครึ่งแล้วเนาะสำหรับ part พายุรักถมใจของเราอ่าก็
ใช่ ใช่ครับผมก็ อยากให้ติดตาม <laughs> อยากให้ติดตามครับ
ก็อย่าง อ่าใช่ครับผมก็อย่างที่พวกเราเคยพูดไปก็คือทุกๆ อี พี ที่ผ่านไปเนี่ยมันจะทวีคูณความแบบเข้มข้นความสนุกมากขึ้นแน่นอนครับผมก็คืนนี้เจอกัน
ใช่ครับ ครับผมใช่
แน่นอนครับผม
ที่แล้วว่าแซ่บแล้ว อี พี นี้แซ่บกว่าใช่ไหมคะ
หืมความแซบมันจะบวกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช
ใช่ไหม
่คือต้องพูด <laughs> เดี๋ยวต้องยอกันเองแล้วนะ <laughs> คุยกันเองแล้วนะ ก็คือแน่นอนคือเราดูมาตั้งแต่ อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะคือทุกคนเห็นแหละ ผมว่าแฟนๆทุกคนน่าจะได้รับความเข้มข้น ความตื่นเต้น ความครบรสอะไรอย่างเงี้ยคือแน่นอนครับยังไง
ใช่
อี พี ต่อๆไปก็คือเข้มข้นขึ้นแน่นอน
อ่าก็จริงอยากฝากฝั่งนี้ก่อนครับ ฝั่งนี้มันเป็น part กำลังเข้มข้นของเขา แล้วก็ตามชื่อตอนนะใครเห็นชื่อตอนชื่อตอนว่าอะไรนะชื่อตอนนี้
ตอนนี้
จำได้ไหม
เดี๋ยวนะ
พายุใกล้คลั่งครับผมอ่
อ้าวอยู่ใกล้ข้างอยู่ใกล้ข้าง
ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นความใกล้ข้างของพายุแล้วกันครับว่า
า
เอาหมาย
มันจะเป็นยังไง
หมายถึงอย่าแป๊บนึงขอเบรกก่อนหมายถึงข้างแบบไหน
คลั่งยังไงคลั่ง
ไปถึงเนื้อเรื่องนี่มันกำลังเข้มข้น
อ๋
อ๋
ขึ้น
อ
อ โอเค
แต่ว่าแต่ว่า
โอเค
วันนี้ part ของเราก็เริ่มมีมาปล่อยปริศนาบางอย่างเหมือนกันแล้วก็อยากให้ทุกค่นติดตาม
ใช ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่ะงั้นฝากดีกว่าเพื่อนทิ้งท้ายกับแฟนๆเนาะห้ามพลาดยังไงบ้างคะ
อือฮึโอเค
โอเคครับ
อันนี้คือฝากซีรีส์
ฝากฝากใช่ใช่
ฝั่งนี้ห้ามพลาดเลยต้องทำไมต้องไม่พลาด
ใช่ไหมครับ โอเค เหตุผลที่ห้ามพลาดนะครับก็คือ เอางี้ดีกว่า พวกเราทุกคนรวมถึงพี่ๆทีมงานเนี่ยตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกับอ่าบรรยากาศรักเดอะซีรีส์มากๆนะครับ ก็เลยอยากจะฝากบรรยากาศรักเดอะซีรีส์ด้วยนะครับผม
ครับผมก็รับรองว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมจะสนุก
ใช่
สมใจครบรสแน่นอนครับมีทั้งทุกทุกอย่างที่คุณผู้ชมต้องการแน่นอนครับผม
ใช่ครับ แล้วก็จะมีเรื่องราวเรื่องราวใหม่ ๆ เข้ามา มีตัวละครใหม่ ๆ เข้ามา แล้วก็ใกล้จะถึงช่วงพีค
อ่า
ของพายุรักถมใจแล้วก็ฝากติดตามนะครับทุกวันพฤหัสครับ
ครับผมทุกวันพฤหัสใช่ไหมครับ เวลาห้าทุ่มนะครับ
ใช่
ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าครับผม แล้วก็รับชมแบบ uncut ได้ที่ไหน
แอป iQIYI ครับ หรือว่าเว็บไซต์ ไอ คิว ดอท คอม ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนของวันเดียวกันครับ เป็นเวอร์ชัน uncut อืมแล้วก็ฝากเพลงด้วยใช่ไหม
อ่าก็
นอกจากนี้พวกเราทั้ง สี่ คนเนี่ยมีเพลงประกอบซีรีส์ด้วยนะครับ ทั้งหมด สาม เพลงนะครับ ผมก็มี My Strongest Love Never Say แล้วก็ Love in the Air นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมบน
In the air ใช่ครับ
YouTube ของ m i m Y Music ครับ แล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้ทุกสตรีมมิ่งเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับผมแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอฝากทุกการเคลื่อนไหวของพวกเราทั้งสี่คนด้วย
ท้ายนี้
อืม
นะครับผมทุกแพลตฟอร์มเลยของ Me My Y
อ่า
Official นะครับไม่ว่าจะเป็น Twitter Facebook หรืออะไรก็ตามนะครับผมใน Me My Official ก็สามารถติดตามได้เลยครับ
ใช่ครับ ฝากด้วยนะครับ
ครับผมขอบคุณนะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ